ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาปี 2400 นะ สวัสดีครับทริปนี้เราจะไปเที่ยว ขุนสถาน ตอนนี้อยู่ที่ภูเรือ ก็จะไปแวะภูสันทรายก่อนสักหน่อยนึง นะครับไปดูว่าน่าจะมากางเต็นท์ไหม ก็เดี๋ยวรีวิวเส้นทางให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะแล้วก็ไป ดูจุดกางเต็นท์เลยที่ศูนย์ที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ จังหวัดเลยนะ พอดีเราผ่านบ้านไฮตากนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย ไฮตากนะก่อนที่จะไปภูสวนทราย เดี๋ยวแวะเข้าไปดูหน่อย10 นาที นี่นะครับอ๋อเป็นที่พักแบบนี้นะครับ บ้านไฮตากมีที่พักเยอะเลย เขาหักไฮตาก อ๋อขึ้นมาดูวิวตอนเช้า บรรยากาศของไฮตากนะ อ๋อแบบนี้นี่เอง ขึ้นมากินกาแฟอ๋อนี่ไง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 ร้านกาแฟร้านกับข้าวคาเฟ่สวยๆ อ๋อ คือมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆนะไฮตากนะ มีบ้านแบบคาเฟ่แล้วก็ดูวิวเงี้ย ก็แล้วแต่สมัครใจเลยคุณอยากพักที่ไหนอะไรยังไง ก็จะมีจุดสูงจุดไม่สูงนะ เดี๋ยวเราขับรถดูหน่อยแล้วกันนะ แต่อาจจะไม่ได้พักที่นี่นะครับก็
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
วนมาดูเล่นๆจะมีกระพงกาแฟมีคาเฟ่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ เหมาะสำหรับมานั่งกินข้าวแบบชิวๆ ตอนพักผ่อนนะ อากาศ บ้านไฮตาก คาเฟ่ทาง เดี๋ยวเรา แวะคาเฟ่ผู้ริมทาง มี Wi-Fi คาเฟ่นะครับ สวยๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านไฮตากนะครับ คาเฟ่ประมาณนี้นะอุ้ยคนเยอะมาก คนขึ้นมาดูวิวทะเล วิวทะเลภูเขา กินกาแฟนะ ใครไม่เคยมาพักก็ลองมาดูนะ จังหวัดเลย โอเคครับผม สวยมาก ก็เวลาเรามีน้อยนะ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ พามาชมบรรยากาศบ้านไฮตากคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ คนเยอะมาก ก็จะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆบรรยากาศของหมู่บ้านไฮตากนะ มีรีสอร์ทมีอะไรประมาณนี้นะตอนนี้เยอะมาก คือทางมันจะค่อนข้างแคบหน่อยมันสวนกันยากนะเพื่อนๆนะ โฮมสเตย์เยอะมากอ๋อประมาณนี้นะ นู่นบนเขาก็มี เลือกตามอำเภอใจกันเลย คือเขามาดูวิวภูเขากันอะว่าเป็นทะเลภูเขา ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ วันนี้จุดหมายของเราก็คือขุนสถานจังหวัดน่านนะทริปนี้นะครับ ก็เลยจากภูเรือแวะมาดูนิดนึงว่าเป็นยังไงหมู่บ้านไฮตากก็สวยดีนะครับใคร ตั้งใจจะมาก็ไม่น่าจะผิดหวังอะ ท้องนาสีทองมีควายมี ไปสมัยเด็กๆก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเอาฟางไปทำกระท่อมกันไง เห็นท้องนาสีทองแล้วก็เอาต้นข้าวไปทำปี่เป่าปี๊ดปี๊ดปี๊ด ตอนนี้เราอยู่ที่นาข่านะครับจังหวัดเลย ขับไปเรื่อยๆนะ แวะชมไปเรื่อยนะขับรถเที่ยวครับวันนี้มากับพี่ทองพี่ทองพาเที่ยว Land Cruiser VX 100พาเที่ยวเลาะตะเข็บชายแดนไทยลาว ใครไม่เคยมาเส้นนี้ก็แนะนำเลยนะธรรมชาติดีมากครับ จากภูเรือมาภูสวนทรายโดยใช้ทางรองแล้วก็จะไป ขุนสถานที่จังหวัดน่านนะครับเราต้องเลี้ยวไปอำเภอนาแห้วนะเพื่อนๆนะ นาแห้ว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2195 อีก 20 กิโลเมตร
สวยจริงๆเส้นทางนี้ครับนาแห้วนะ เพื่อจะไปภูสวนทราย ตรงนี้เขาเรียกภูฐานเมืองไทยนะเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินนะ ภูฐานเมืองไทย ทำไมถึงเป็นภูฐานเหรอ ภูฐานนี่มันต้องเต็มไปด้วยความสุขนะ กำลังจะไปภูสวนทรายแล้วผ่านมาเจอวัดนี้นะเพื่อนๆสวยมากเลยนะ วัดศรีโพชัยนะครับ ใครเคยมาแล้วมั้งเอ่ยเนี่ยเนาะ ที่เนี่ยนะ วัดศรีโพชัย สวยมาก เขาบอกว่าเป็นภูฐานเมืองไทย กำลังจะไปที่ภูสวนทรายเห็นวัดนี้ก็ต้องแวะเข้ามาก่อนนะครับ ดูแปลกตาดีนะ เป็นศิลปะของ เดี๋ยว ไปดูรายละเอียดก่อน นี่นะครับรายละเอียดวัดนะ โอ้ ก่อสร้างเมื่อปี 2090 ได้รับพระราชทานพิสุงคามสีมาปี 2400 นะ องค์พระประดิษฐาน องค์พระประธานก่ออิฐลงรักปิดทอง หน้าตักกว้าง 76 นิ้วสูง 112 นิ้ว ชื่อตามภาษาถิ่นว่าพระปู่ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะ เข้าไปดูหน่อย โอ้ สวยนะครับ สวยมาก เป็นพระอุโบสถที่เก่ามากเลยนะครับ ศรีโพชัย อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย บรรยากาศเป็นไงครับเพื่อนๆ วัดศรีโพชัยนะโอ้ สวยอะ 2,400นะครับ อันนั้นเป็นหอระฆัง สร้างได้สวยมาก นี่ครับ เพื่อนๆใครยังไม่เคยเห็นนะใครยังไม่เคยมา ลองมาเที่ยววัดนี้นะครับ สวยจริงๆ คล้ายๆกับศิลปะทางลาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โลเมตร
เส้นทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับเดี๋ยวเราแวะมาสแตมป์พาสปอร์ตอุทยานกันหน่อยหนึ่งนะ หน้า7 17เมื่อคืนนอนภูเรือมาไง ก็วันนี้ก็เลย จะไปขุนสถาน อ๋อเนิน1408 Hiking Trail 5 กิโลนะ อ๋อ คือต้องเดินป่านะครับตรงนี้นะ เหมาะสำหรับสายเดินป่า อ๋อ มาเดินป่ากันเหรอครับ
ใช่
โอ้ยเดินยากไหมเดินยากกว่าภูสอยดาวไหม
ง่ายกว่าค่ะ
เหรอ พี่นึกว่ามีแบบขึ้นมาเขามากางเต็นท์เฉยๆอ๋อไม่คิดว่า
มีขึ้นตรงนี้ไป
อ๋อ เดินกันกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะขึ้นหนูเดินประมาณ3-4 ชั่วโมงแต่ขาลงประมาณ2 ชั่วโมง
อ๋อเดินง่ายกว่าเนาะเดิน
มันชันประมาณ1.5 โล
อย่างสันนอกงัวนี่ชันกว่าปะ
สันนอกวน
อัน
หนูคิดว่ามันน่าจะชันกว่าเยอะเลยอันนี้ยังแบบว่า
เหรอ เออพี่ไปสันนอกงัวมาไง
เว้ยอันนี้งั้นพี่ก็สบาย อันนี้พี่คงสบายเลย ใช่อันนี้พี่สบายเลย
<laughs> เอออันนี้มากางเต็นท์เมื่อคืนนอนภูเรือก็เลยแวะมาดูหน่อยว่าจะไปทางน่านทางนู้น ช่วงนี้พักเดินป่านิดนึง
ได้
<laughs> เอาแบบสบายก่อน <laughs> โอเคครับ ครับ
ไม่ท้าใช่ไหม
อ๋อเป็นเส้นทางเดินป่า เข้ามาเดินป่ากัน เรามาดูวิวนะ เดิน4 ชั่วโมง อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะ มาดูวิวตรงนี้นิดนึง อ๋อ อ๋อ จุดกางเต็นท์สูงสุดในภาคอีสานนะเพื่อนๆนะ คือ เราก็ดูแต่ภูสอยดาว สันนอกงัว ตรงนี้ก็คือระยะเดินประมาณ3 ชั่วโมง วันนี้มาแค่สแตมป์พาสปอร์ตแล้วก็จ่ายค่าเข้าอุดหนุนอุทยานก็กลับแล้วครับ ใช้เวลาตรงนี้2 นาที <laughs> ลงยาวๆ ถ้ามีโอกาสก็จะได้มา เดินป่าที่ภูสวนทรายสักครั้งหนึ่งในชีวิต โอกาสนั้นเมื่อไรจะมาถึงไม่รู้ ตอนนี้เราถึงบ้านร่มเกล้านะครับเพื่อนๆ บ้านร่มเกล้านะ หิวข้าวนะเพื่อน ถึงบ้านร่มเกล้ามีทางแยกที่จะไปอำเภอชาติการ เราก็แวะกินอาหารตามสั่งกันก่อนนะตรงนี้นะ
พิเศษเลยค่ะ
น่าอร่อยจริงๆเลยกะเพราไข่ดาวเนี่ย
ของเองคนนี้จองไปคนละคน เองแค่ฉันลงรถไม่ใช่เหรอ เอาน้องไปเที่ยวด้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
จะให้น้าขายแทนน้องแล้ว
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวน้องไปกับพี่ดีกว่า
เอาสาระสำคัญเลยดีกว่า ให้น้ายืนขายแทน
อร่อยครับอร่อยมากเลย
และหนูบอกมาวันหนึ่งหนูขายได้กี่บาท เดี๋ยวคนจะขายได้ไม่เท่าเขาอะซวยเลย ให้เงินไปก่อนเลย
งั้นก็ อันจ้างหนูหยุดดีกว่า
<laughs> ปิดร้าน
จ้างหนูหยุดไปด้วย
ปิดร้านใช่ไหม เปรี้ยวก็ต้องสับปะรดนี่ไงเปรี้ยว
แวะกิน แวะกินข้าวที่แยกสุรพลใช่ไหมหนู แยกสุรพล ก่อนถึงภูสอยดาวนิดเดียว
อืม แล้วภูสอยดาวเราไปทางไหน บ้านเก่าอ่ะ ก็ตรงไปเหมือนกันเหรอ แต่ถ้ามนุษย์เงินเดือน
อันนี้ยังไงเนี่ยกล้วยนี่แก้เผ็ดบ่เนี่ย
จ้า
ฟรีมันบ่
จ้า
โอ้นี่
กินแล้วก็จ่ายเงินไปจะไปกินฟรีอะไรล่ะ
ของฟรีก็มีนะนี่ เออ
ปี
บ่เขาเป็นธรรมเนียมชาวบ้านเขาแบบนี้เนาะ
แบบนี้เนี่ย
จ้า
เออ
พื้นบ้านเขานะบ่ได้คิดดอก
แมน
วันไหนเป็นหนึ่งก็ให้กินปลูกก็ให้ปลูกก็ปลูกกันไปไปทำงานเกษตร
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวริมทางกับอันนี้อย่างเนี่ย
อันนั้นในสวน
เกี๊ยว
เกี๊ยวเกี๊ยว
เอา
เกี๊ยวค่ะ
เกี๊ยวที่ใส่กับ
หยิบได้เลยมันบ่
เกี๊ยวนี่ใส่ได้เลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไง เขาใส่ไข่ใส่มัน
ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ
วานิดาได้พูดไหนวานิดาเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ
โอ้โห เพิ่นโชว์รูปงามตะกอนเนาะ
แสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่สวยพูดแบบนี้
ก็งามอยู่ก็งามอยู่
ไม่เอาไม่เอาเราไม่เอา
เอา
พอใส่ไปแล้วก็ไม่เอาไม่เอา
เพิ่น สวมแมสอยู่ก็เลยบ่ฮู้ว่างามบ่งามแท้
นี่ดูจากรูปดิดูจากรูปดิของจริง
รูปที่ของจริง
อร่อยใช้ได้เลย
เขียนแป๊บปีออกไปนี่แม่ บ่มีเด็กจะโค้งป.5
เขาแขวนกล้วยให้กินฟรีนะ ชาวบ้านนะ แบบนี้ครับ แก้เผ็ดก๋วยเตี๋ยว ภูสอยดาวนี่มา3 รอบแล้วนะรอบนี้ขอผ่านก่อนนะครับ แต่ก็เดี๋ยว ส่องน้ำตกภูสอยดาวให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะใครเผื่อใครคิดถึงนะคนที่ชอบเดินป่า นาทีนะ เป็นทางผ่านที่จะไปขุนสถานนะครับเห็นภูสอยดาวแล้ว ก็คิดถึง ตอนที่มาเดินป่า เลยแวะมาดู ส่องภูสอยน้ำตกภูสอยดาวให้ดูนิดนึงนะ นี่นะครับน้ำตกภูสอยดาวอุตรดิตถ์ทำป้ายใหม่ วันนี้เราก็ผ่านมาดูแค่นั้นเอง คดไปคดมา
แต่มัน หักข้อศอก
มี
แต่มันไม่หักข้อศอกเหมือน
ทักปุ๊บก็มีปั๊บเลยนะ
ปลายนะปลายมันจะหักข้อศอก
โค้งๆแต่ไม่หักข้อศอกเอานักท่องเที่ยวก็มีมาบ้างพอสมควรปะปาย เส้นทางดีนะครับเส้นนาน้อยนะขอชื่นชมนะถนนดีนะครับ ทางดีมีเซเว่นนะ ขับมาทางสายนาน้อยนะครับเพื่อนทางประมาณเนี้ย ตลอดสาย <laughs> ไม่ค่อยมีบ้านเรือนผู้คนละมีแต่จุดเฝ้าระวังไฟป่า ห้ามเผาห้ามเผา อีก15 กิโลนะครับเราก็จะถึง ดอยเสมอดาวนะครับ ตรงไปนะ15 กิโล มาจากเส้นนาน้อยนะครับจากอุตรดิตถ์จากภูสอยดาวนะ ตามเส้นทางนาน้อยมานะครับเพื่อนมาเจอสะพานข้ามแม่น้ำน้อยข้ามแม่น้ำน่านในตำนานนะเลยจอด เซลฟี่หน่อยนึงนะ เงียบกริบ เรามาถึงแล้ว